เกิดอะไรขึ้นนางเอกก้อยชาลินีสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์เอาไว้ว่าตัวเองเนี่ยถูกกระทำถูกใส่ร้ายอยู่ฝ่ายเดียว ครั้งนี้ขอออกมาชี้แจงในมุมตัวเองบ้างอ่ะจะเป็นเรื่องอะไรนั้นพี่น้องคะสำหรับน้องก้อยชาลินีนางเอกบาร์บี้แห่งสาวน้อยลำเพลินโชว์เมื่อวานนี้ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์เอาไว้แบบนี้ ขออนุญาตพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับและพี่น้องทุกคนที่ติดตามหนู ที่ข้อความต่อไปนี้ของหนูอาจจะไม่น่ารัก แต่หนูจำเป็นต้องโพสต์เพื่อรักษาภาพลักษณ์เพื่อกันการเข้าใจผิด และเพื่อไม่ต้องโดนใส่ร้ายหรือถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียว แฮชแท็ก ฝากถึงน้องช่างทำผมท่านหนึ่งที่เคยร่วมงานกับหนู และเคยดูแลหนูมาช่วงหนึ่ง ตอนที่หนูมีกระแสเพลงเศร้าห้องไห้ ตอนนั้นน้องไม่มีที่ไป ด้วยความเรารู้จักกันมานาน หนูเอ็นดูน้องเลยให้น้องมาอยู่ด้วยที่บ้านเช่า โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น โดยตอนแรกคุยกันว่ามาอยู่กันสักสามเดือน ถ้าน้องมีงานมีเงินค่อยย้ายออกไปอยู่เอง แต่ก็อยู่จนเลยสามเดือน ระหว่างที่อยู่ด้วยกันน้องทำความสะอาดบ้าน โดยให้เงินเดือนเดือนละ สามพัน บาท โดยที่น้องไม่ต้องออกค่าใช้จ่ายอะไรในบ้าน แม้แต่บาทเดียว แฮชแท็ก สุดท้ายหนูก็ได้จ้างแม่บ้านคนอื่นมาทำ เพราะน้องนานๆที่จะทำก็ไม่ว่ากัน รายละเอียดยิบย่อยขอไม่ลง ตอนน้องไม่มีรถไว้ใช้ทำงานหนูก็ดาวมอเตอร์ไซค์เวสป้าให้ อยากได้นาฬิกา Apple Watch ก็พูดซ้ำๆทุกวันแล้วก็นอยหนู งอนหนู จนหนูซื้อให้ support น้องนี่คือบางส่วน ในวันที่ออกจากหนู แฮชแท็ก น้องเองก็ไม่มาลาหนูสักคำ ทิ้งแชทไว้ในโพสต์วง แล้วก็ออกไปเลย หลังออกจากหนูก็เอาหนูไปพูดต่างๆนานา ว่าหนูไม่เคย support อยู่กับหนูแล้วไม่ joy เหมือนอยู่กับคนนั้นคนนี้ จุดที่เป็นประเด็นคือเอาหนูไปพูดกับศิลปินคนอื่นๆ และพี่ๆช่างแต่งหน้ามากมาย ว่าตัวเองโดนกระทำแบบนั้นแบบนี้ ให้ตัวเองน่าสงสาร แต่เขาไม่เคยคิดเลยว่าพี่ๆเหล่านั้นจะมาเล่าให้หนูฟัง ตอนแรกหนูบอกทุกคนว่า ช่างน้องปล่อยน้องไป หนูทำดีที่สุดเท่าที่พี่สาวคนหนึ่งจะให้ได้แล้ว ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่เป็นห่วง และบอกให้หนูใช้ความใจดีเข้าสู้ แฮชแท็ก จนสุดท้ายคืนนี้ น้องมาดูหนูแสดงคอนเสิร์ต อาจจะตั้งใจมาหรือไม่ได้ตั้งใจ แต่น้องมายืนกอดอกมองหน้าหนู พร้อมชักสีหน้าไม่โอเคใส่หนู ขณะแสดงบนเวที แฮชแท็กความใจดีทั้งหมดของหนู ได้จบลงในตอนนั้น หนูขออนุญาตเตือนน้องเป็นครั้งแรก ผ่านโซเชียล ว่าให้เลิกแล้วต่อกัน เพราะถ้าหนูไม่หยุด พี่คงต้องเอาจริงบ้าง แฮชแท็กอย่าเหยียบคนอื่นเพื่อให้ตัวเองสูงขึ้น อ่ะพี่น้องคะสำหรับโพสต์นี้นะคะ คุณก้อยชาลินีได้โพสต์เอาไว้นะคะ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำนะคะ ก็เข้าไปให้กำลังใจน้องก้อยชาลินี ห่วงใยพี่ก้อย กำลังใจนะพี่ก้อย take care take care ค่ะ เป็นห่วงพี่ก้อยนะคะ เป็นห่วงพี่ก้อย กอดกอดห่วงใยนะคะ สู้ครับ อืม อยู่ฝั่งพี่ก้อย รักเสมอพี่ก้อยในดวงใจ อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะคะ ก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่ากำลังใจนะครับ พี่วัดศิวดลก็บอกว่ากอดกอด น้องฮักแพงวรัญญาพรก็บอกว่าห่วงใยนะคะพี่ก้อย พี่ฝ้ายนิรุบลเพชรบ้านแพง ให้มันรู้ซะบ้างว่าความอดทนของคนมีขีดจำกัด ถ้าใจดีด้วยแล้วหรือไม่รู้ ผิดชอบชั่วดีก็ให้มันได้ลิ้มลองความโหดของคนใจดีบ้าง น้องปอมแปม take care เด้อจ้า พี่น้องคะก็มีคนเข้ามาให้กำลังใจคุณก้อยชาลินีเยอะมากสำหรับโพสต์นี้เนาะ คนกดไลค์มากกว่าหมื่นครั้งณปัจจุบันนี้คอมเมนต์กว่า ห้าร้อย คอมเมนต์ส่วนมากแล้วค่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือมาให้กำลังใจคุณก้อย และแชร์ออกไปมากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ครั้งค่ะสำหรับประเด็นนี้พี่น้องคะสาวไอสรุปเลยแล้วกันเนาะ ก็คือนะคะมีช่างแต่งหน้าทำผมท่านหนึ่งที่คุณก้อยชาลินีเนี่ยเพิ่นเอ็นดูเหมือนน้องคนนึงซึ่งเคยร่วมงานกันมาก่อน ครั้งนั้นน้องเองเนี่ยก็ไม่มีที่ไปไม่มีที่อยู่ เพิ่นก็ให้มาอยู่น้ำนะคะ อยู่บ้านหลังเดียวกันโดยเป็นบ้านเช่า และตกลงกันว่าให้น้องคนนี้เนี่ยอยู่กับน้องก้อย โดยที่ไม่ต้องนะคะเสียค่าใช้จ่ายใดๆ คุณก้อยเป็นคนจ่ายเองทั้งหมด แล้วก็ยังให้ด้วยนะคะ เดือนละ สามพัน บาท และนะคะ การดูแลทำความสะอาดบ้านก็มอบให้เป็นหน้าที่น้องคนนี้ แต่ก็ยังได้จ้างแม่บ้านอยู่ดี อันนี้รายละเอียดยิบย่อยไม่ขอลง และนะคะ น้องคนนี้เองก็ไม่มีรถทำงานเนาะ ไปทำงานที่ไหนก็ไม่มีรถ คุณก้อยเองก็เลยนะคะ ได้ดาวน์รถเวสป้าไว้ให้น้องคนนี้ รวมไปถึงนาฬิกานะคะ Apple Watch ที่อยากได้เอ่อพูดใส่หูทุกวันนะคะ พี่คนนี้ก็เลย support ณวันหนึ่งไปจากพี่ก้อยก็ไม่มีคำลาสักคำ ไม่ได้เอ่ยลาพี่ก้อยสักคำค่ะไปเลย และก็ได้เอาเรื่องราวของน้องก้อยค่ะไปนินทาไปบอกคนโน้นคนนี้นะคะ ทั้งช่างแต่งหน้าหรือว่าคนในวงการเอง ซึ่งนะคะเรื่องการนินทาว่าร้ายคนอื่นหรือว่าพูดให้คนอื่นเนี่ยส่วนมากแล้วมันก็เป็นกระแสลบค่ะ เรื่องพวกนี้นะคะมันมันไปไวนะพี่น้องค่ะและมันก็เป็นกระแสตีกลับมาหาตัวเอง น้องก้อยเองก็บอกว่านะคะ ทราบและรู้ว่าน้องคนนี้นินทาตัวเองมาตลอด ก็อ่ะปล่อยค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นเอาความใจดีเข้าสู่ แต่สำหรับนะคะคืนที่ผ่านมาในการแสดงคืนที่ผ่านมาเนี่ยน้องคนนี้ไปดูการแสดงพี่ก้อย โดยนะคะไม่รู้ว่าตั้งใจมาหรือไม่ตั้งใจมาแต่กลับมากอดอกชักสีหน้าใส่นะคะน้องก้อยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องการอะไรครั้งนี้น้องก้อยเองบอกว่า แต่ครั้งนี้พี่น้องคะน้องก้อยชาลินีเพิ่นบอกว่าอ่ะไม่ไหวแล้วนะคะสำหรับความใจดีมันก็มีขีดจำกัดเออทนบ่ไหวแล้วมาเฮ็ดแบบนี้ก็ต้องนะคะเอาความใจดีเนี่ยลดลงไปแล้วก็ต้องเอาความแข็งเข้าสู่ได้มาโพสต์แบบนี้เพื่อนะคะเตือนสติน้องคนนั้นอืมสำหรับนะคะคืนที่ผ่านมาที่น้องก้อยไปแสดงไปแสดงที่ร้านโฟกพระนครเนาะพี่น้องค่ะเป็นมินิคอนเสิร์ตสำหรับน้องก้อยชลินีก็มีพี่ปอมแปมพี่มิวเนาะสำหรับคืนนั้นพี่น้องค่ะและเรื่องนี้เนาะพี่น้องค่ะที่น้องก้อยได้โพสต์ไว้เนี่ยเราก็ยังไม่ทราบข้อเท็จจริงว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงจริงเท็จแค่ไหนเนาะอ่ะสาวไอก็มาขยายโพสต์โพสต์นี้นะคะของน้องก้อยชลินีสู่พ่อสู่แม่สู่พี่สู่น้องฟังค่ะอ่ะสำหรับมื้อนี้นะคะสาวไอก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ